บาทที่พูดให้ฟังอยู่บ้างนะครับตรงนี้แหละครับพุทธบาทจำลองมาจากประเทศศรีลังกา นะจากลังกาวงนะครับ เมื่อก่อนพุทธศาสนาเจริญมากในลังกาประเทศไทยรับเอาของลังกาวงมาสู่ในประเทศไทยพระเจ้าธรรมหาราชที่หนึ่ง จริงๆแล้วน่าจะที่3นะ ใน search ในข้อมูลที่3หรือพญาลิไทยที่3เนี่ย ยุคสุโขทัยเป็นคนมาสร้างอาณาจักรตรงนี้หรือพญารามเมือง มาสร้างเมืองที่นครสวรรค์นะเป็นเขตชายแดนสุดท้ายน่าจะภาคใต้ของสุโขทัยเหมือนแต่กรุงศรีก็จะมีไกลใช่ไหมมีเยอะมีเหนือมีใต้ก็ประมาณนี้วัดนี้เคยเป็นวัดเมื่อพันกว่าปีแล้วโดยพระยาลิไทยที่3หรือพญารามเมืองมาสร้างเมืองที่นี่ฟังดีๆนะ เราเชื่อว่าสร้างแล้วมีการเก็บกระดูกของน้องชายท่านคือพญา บานเมือง ไว้ที่นี่เป็นอนุสรณ์ให้ด้วยนะครับแต่ไม่รู้โกรธไหนนะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปค้นหาอดีต พระเจ้าบอกอย่าไปยึดติดอดีตเยอะรู้บ้างก็พอนะครับแต่ทีนี้ตรงนี้เราขึ้นบนยอดเขาที่สูงขนาดนี้ นะครับ เขาคนไทยโบราณเชื่อว่าสิ่งมงคลจะอยู่ที่สูงเห็นไหมเราจะสร้างพระธาตุกันอยู่ที่สูงในลูก เหมือนดอยสุเทพเห็นไหมจริงๆมีอีกวัดหนึ่งนะก้อยที่เราไม่ได้ไปของพระนางจามก็มาสร้างไว้ ที่แต่ไม่ใช่ที่นี่
อีกหลายวัด
อีกทางเหนือ
เยอะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าท่านไปแล้วตรงนั้นน่ะในพระบรมธาตุเนี่ย
พูดถึงดอยสุเทพ
ใช่
เมื่อกี้หนูก็เพิ่งพูดกับใคร
มีทับซวงของพระนางจามทองคำอยู่ในพระธาตุขโมยมาขุดเจาะแล้วเอาไปไม่ได้มันเกือบถึงแล้วแต่ปัจจุบันเป็นวัดแล้วท่านอบูระท่านก็เปิดดูเจอทับซวงในจารึกของพระนางจาม
แต่ละที่เราไม่เคยได้รู้ก่อนมีมาสืบแล้วเราก็ไต่ขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีก
โอ้ยิ่งกว่านี้ดอยเล็งเสี่ยวไม่กล้า
และแต่เราไม่กล้าพาลูกค้าไป
ต้องเดินเอาอย่างเดียว
ไม่กล้าพาลูกค้าไป
ต้องเดิน
มีเดินด้วย คือมีรถขึ้นได้แต่ว่าวันนั้นเราเดินขึ้นอีก
แต่ว่า ดี อยากจะพาไปก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าพาไปคือตอนนั้นติดเรื่องแม่แตงโมอายุเยอะ
ที่ไหนได้
อายุ 60กว่า
เดินขึ้นไป
เหนื่อยจริงๆแล้วเหนื่อยนะคนกรุงเทพก็จะออกกำลังกาย 70 กว่าก็กลัวอยู่ก็เลยติดตรงนั้นก็เลยไม่ได้พาไปรอบนู้นแล้วจังหวะเวลาไม่พอ
ใช่ แม่แตงโม 70 กว่าแล้ว อ๋อที่รถเสีย
อืม
เขาไม่ให้ไปนี่รอบนั้นอ่ะ
เออก็สื่อ
อ่าเนาะ
อ่ะไม่เป็นไรนะเราเวลาเรามองพุทธรูปบอกแล้วมองแล้วชื่นชมองค์กลางนี่คือพระศิลาอายุพันกว่าปีนะครับไปขุดเจอที่ตีนเขาก็เรียกตีนเขาในประวัติศาสตร์นะครับ
ข้างไทย
เนื้อศิลาแดงเหมือนพระนาคปกศิลาที่วัดศิลาที่
อ่า ที่เราเคยพาไปที่
ศรี
ปก
สุโขทัย
เนื้อศิลาหินศิลาศิลาแดง
เนื้อศิลา ค่ะ
พระนาคปกยุคเดียวกับหลวงพ่อศิลาที่นู่นเลยนะ
อืม
เป็นพันกว่าปีเหมือนกัน
องค์นี้
นะ
ขุดได้ที่ไหนที่นี่เหรอ
ไม่ใช่ที่เขาดอยตีนเขา ตีคลีของเรามีตาคีใช่ไหมนครสวรรค์เขาบอกตีคลีนี่คือคำโบราณ
องค์นี้ใหญ่กว่า
อยู่ในลังกา
อยู่ในเสาหลัก ศิลาจารึกที่เท่าไหร่ไม่รู้อยู่ในประเทศไทย
เอาแต่
แต่สร้างมาเกือบเป็นพันปีศักดิ์สิทธิ์ครับเราก็ไปขุดเจอก็เอามาไว้ที่นี่มารวมกัน
หัว
พญานาคครับ ที่นี่เนี่ยพระมหาธาตุเนี่ยจะพระมหาธาตุทุกที่จะมีพญานาครักษานะเพียงแต่เราจะรู้ชื่อไม่รู้ชื่อแต่อย่างของพระนางจามเทวีที่หริภุญชัยเนี่ยจะเป็นพญานาคตัวเมียเป็นเมียของภุชงนาคราชเมียภุชงนาคราช รักษาอยู่พระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำปางอยู่ข้างใต้ตอนนั้นอาจารย์ไม่รู้ชื่ออาจารย์รู้ว่าอยู่ข้างใต้เนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันมีไง ก็คือปัจจุบันอาจารย์ยืนยัน พระธาตุทุกที่ที่มีพระบรมสารีริกธาตุอายุเป็นพันปี พญานาคที่
ไปตรงนั้นน่ะตรง
มีบารมีมากรักษาแน่นอน
โชเฟอร์
พร้อมด้วยเหล่าบริวาร
ไม่ต้องเดินลง
อย่างเช่นที่เรารู้จักเขาคิชกูฏใครไม่รู้จักยกมือเลย รู้จักหมดนี่นะคิชกูฏ พ่อสีโทเวลาเปิดเขาพ่อสีโทนาคราชที่อยู่คำชะโนดเนี่ยจะไปเฝ้าที่นี่ แล้วท่านอยู่ไหนรู้ไหม จะมีรอยพระบาทจำลองใช่ไหมไม่ได้จำลองรอยพระบาทประทับของจริง แล้วจะมีหินก้อนหนึ่งท่านจะอยู่บนเขายอดหินใหญ่ๆไอ้ที่ว่าลอยอยู่นั่นแหละท่านอยู่
อืม
ท่าน พ่อสีโทนี่พญานาคสีอะไร
สีเขียว
ระดับสีหมายถึงบารมีปัจจุบันคือสีทอง เสียนที่มีกี่เสียน ถ้าบารมีมากขึ้นก็จะเยอะเสียนปัจจุบันท่านเป็นสีทองแล้วก็ได้บารมีและเสียนเยอะได้หมดแล้ว เยอะมากเยอะมากอนันตนาคราชเป็นสีทองใช่ไหม
อืม
สีทองแล้วก็เป็นอนันต์แปลว่าเป็นพันนับไม่ถ้วนอนันตนาคราชมีเสียนที่นับไม่ถ้วนบัลลังก์ของพระนารายณ์ จะมาเป็นพระเจ้าองค์ถัดไปต่อจากพระ ขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับพระพุทธประวัติกล่าวไว้เลยพระพุทธเจ้าในยุคของเราเนี่ยมี5องค์ พระกุกุสันโธโกนาคมโนพระกัสสปะพระสมณโคดมเราอยู่ในสมณโคดมนะครับ5พี่น้อง องค์ต่อไปคือพระศรีอริยเมตไตรนะครับ พระศรีเมตไตรองค์ที่5นี่คือ1กับ5พี่น้องนะ รอยพุทธบาทที่มี4รอยองค์ที่5จะมาประทับรอยเดิม ตามสัญญา จำไว้นะที่พุทธบาท4รอยถ้าไม่จำลองของจริงนะมันจะซ้อนรอยที่5ตอนพระศรีอานมา นั่นแหละครับเขาบอกยุคพระศรีอานเนี่ย มันก็แปลกๆอยู่นะ ยุคพระศรีอานคนไม่ต้องคิดอะไรมากอยากได้อะไรก็ไปสอยบนต้นไม้ อยากได้เพชรอยากได้เสื้อผ้า มันหมายความว่าไงสงสัยจะเป็น
เมืองทิพย์ เมืองทิพย์
เขาบอกเมืองทิพย์น่าจะเป็นเมืองทิพย์นั่นแสดงว่า
เนรมิต
คนมันไม่มีความอยากแล้ว
อืม
ไปสอยเอาเดี๋ยวนะขอโทษนะเราดูเรื่องวิทยาศาสตร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันจะเป็นแนวนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
เราจะเป็นมนุษย์ต่างดาวเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอันนี้นี่คือความเชื่ออีกกรณีหนึ่งนะครับแต่เอาว่าหมดพระศรีอานเสร็จขึ้นกลับใหม่ ขึ้นกลับใหม่ก็จะเป็นพระนารายณ์มาเกิด พระนารายณ์นะ รัชกาลที่9คือพระนารายณ์มาเกิด ฟันธงทำไมที่ฟันธงอย่างนี้มันยิ่งมั่นใจมากเพราะเมื่อปีที่แล้วเราไปบวงสรวงที่เขาทำประมูลของราชการ เขาไปทำเขื่อนเขาต้องปักเสาเข็มเพื่อกั้นไม่ให้ทรายมันหายไปบางฤดูกาล
หาได้แค่นี้
นะครับ
หาน้ำได้แค่นี้
บางฤดูกาลทรายจะหายไป ทีนี้รับราชการรับประมูลงานราชการมาปักมาได้ประมาณ10 กว่าเมตร ไปต่อไม่ได้ เทปูนลงไปปูนหาย มันมีรูอ่ะมันมีรูไงเทปูนปูนหาย เครื่องจักรลงไปเจ๊ง
เชียร์ให้นะ
ต้องเอาขึ้นมาซ่อมทีครั้งละแสนก็บอก
เอาน้ำ
เครื่องจักรตรงนี้แพงมากแล้วเขาก็ไปซื้อมาซึ่งเขาไม่ได้เช่าถ้าเป็นนักประมูลงานราชการเขาจะเช่า เจ๊งเขาบอกถ้าเช่ามาเจ๊งละโครงการนี้ทำต่อไม่ได้ เขาพยายามทำหลายทีจนไม่สามารถปูนลงไปก็หายเทปูนก็หายนะครับมันก็จะเหมือนประมาณว่าที่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำลาวไทยใช่ไหมเทปูนไม่ได้หาย เหมือนกันเลยนะฮะทีนี้เขาก็นึกถึงคำที่อาจารย์พยากรณ์ไว้ให้ล่วงหน้าแล้วเขาก็เรียกอาจารย์อาจารย์บวงสรวงให้หน่อยเพราะอาจารย์เคยบอกแล้วจะเจอที่พญานาคให้บวงสรวง ยังไม่รู้ว่าพญานาคชื่ออะไรนะอาจารย์ก็ไปวันนั้นไปบวงสรวง คืนนั้นอาจารย์ไปดูโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอนันตนาคราช เอ้าทำไมอนันตนาคราชมาอยู่ตรงนี้ วังท่านมาอยู่ตรงนี้ ก็รัชกาลที่9เรามีวังอยู่หัวหินใช่ไหมท่านก็คือนารายณ์กับพญานาคกับอนันตนาคราชต้องมาดูแล
อืม
พระโพธิสัตว์มาเกิดอาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อง่ายแต่อาจารย์พิสูจน์แล้วเฮ้ยใช่ทีนี้ อาจารย์ไปบวงสรวงเสร็จก็เทได้เครื่องจักรไม่เจ๊ง ลงไปดับลงไปดับนะขึ้นมาซ่อม คิดดู บวงสรวงเสร็จ happy ดีจบ หมายความว่าไง
นะจบครับ
วันที่ไปขับรถไปวันนั้นน่ะเลี้ยวเข้าไปใน
พื้นที่เขาอะ
เวิร์กต้องเรียกว่าบริเวณบ้านเขาอะ งงมากฝนนี่ตกเป็นห่าเลยแล้วพัดแบบ
อยู่ๆก็ฟืบฟืบ
เนี่ยตีเงี้ยเรารู้แล้วมองหน้า
มันแปลก
ต้องมีตรงพญานาคอยู่ตรงไหนแน่ๆแล้วอยู่ๆเราก็มองไป อ๋อตรงนู้นแน่เลยเพราะว่าลมมันตี
แล้วเราก็เอารถไปจอดตรงนั้นมีพ่อแก่อยู่พอดี
เข้าไปข้างในนู่นเลย
เข้าไป จอดตรงนี้ปุ๊บหันหน้าเราตั้งใจไปนี้
เห็นเลย
ฝนหยุดปั๊บไอ้ลมแรงๆหยุดชะงักกึกเลยเหมือนคนวิ่งมาแล้วหยุดชะงึกอะชะงัก
คนเต็มคันรถอะงง
วันนั้นใครไปนุชไปป่ะ อ๋อไม่ได้ไปนะวันนั้นไปทำพิธีนั่นแล้วหยุดเลยเห็นไหมสิ่งจริงๆนะครับอาจารย์ไม่ได้พูดมาให้เชื่อแต่บางคนอาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้หรือยังไม่รู้นะแต่ถ้าจะสังเกตได้ตอนที่ปัดชงมานี่เมื่อวานนี้ถ้ารู้สึกว่าเบานั่นแหละประมาณอย่างนั้นไอ้สิ่งปาฏิหาริย์นะครับ
ไปทำพิธี
ไปเชื่อเองพิสูจน์เอาเองนะครับ พูดมาเยอะแล้วนะครับการพูดเรื่องนี้ก็ขอทั้งหมดการพูดนี้ขอเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสีสี
โอมสีสี
วันนี้เป็นวันดี
วัน
วันนี้
ในวันนี้
จะขอนมัสการกราบไหว้
จะขอนมัสการกราบ
พระพุทธคุณัง
พระพุทธคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระธรรมคุณัง
พระสังฆคุณัง
พระสังฆคุณัง
เทวดาคุณัง
เทวดาคุณัง
บิดามารดาคุณัง
บิดามารดาคุณัง
อาจาริยคุณัง
อาจาริยคุณัง
ผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณัง
ผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณัง
ณวันนี้
ณวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตั้งแต่เช้าวันนี้มา
ตั้งแต่เช้าวันนี้มา
ได้ทำการสักการะบูชา
ได้ทำการสักการะบูชา
พระพุทธรูป
พระพุทธรูป
หลวงพ่อเพชร
หลวงพ่อเพชร
และพระมหาธาตุ
และพระมหาธาตุ
บนยอดเขานี้
บนยอดเขานี้
และเวลานี้
และเวลานี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นมัสการกราบไหว้
นมัสการกราบไหว้
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ขอบารมี
ขอบารมี
องค์พระพุทธเจ้า
องค์พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระสังฆเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
เทวดาเจ้า
เทวดาเจ้า
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
และพรหมณที่นี้
และพรหมณที่นี้
และเจ้าที่เจ้าทาง
และเจ้าที่เจ้าทาง
ตากบยายเขี ยรติ
ใต้ปกใกล้เคียง
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนมัสการกราบไหว้
ขอนมัสการกราบไหว้
ขอพระบารมี
ขอพระบารมี
ท่านต่างๆโปรดประทานพร
ท่านต่าง โปรดประทานพร
มาให้แก่พวกข้าพเจ้า
ให้แก่พวกข้าพเจ้า
นับแต่นี้ต่อไป
นับแต่นี้ต่อไป
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรือง
ดังพระพุทธศาสนา
ดังพระพุทธศาสนา
ขอให้มีกินมีใช้ไม่สิ้นสุด
ขอให้มีกินมีใช้ไม่สิ้นสุด
อย่าได้อดได้อยาก
อย่าได้อดได้อยาก
เช่น
เช่น
พระท่านมีบาตรออกไปบิณฑบาตฉันใด
พระท่านมีบาตรออกไปบิณฑบาตฉันใด
และได้ข้าวปลาอาหารมารับประทาน
และได้ข้าวปลาอาหารมารับประทาน
ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้อดได้อยากฉันนั้น
ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้อดได้อยากฉันนั้น
ข้าพเจ้าเดินทางไปไหนมาไหน
ข้าพเจ้าเดินทางไปไหนมาไหน
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ขออานุภาพ
ขออานุภาพ
พระพุทธบาท
พระพุทธบาท
แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โปรดประทานพร
โปรดประทานพร
ยังสังขารกายเนื้อข้าพเจ้า
ยังสังขารกายเนื้อข้าพเจ้า
ขอให้รอยพระบาทนี้
ให้รอยพระบาทนี้
ประทับลงในดวงจิตดวงใจ
ประทับลงในดวงจิตดวงใจ
ในสังขาร
ในสังขาร
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เมื่อทำการสิ่งใด
เมื่อทำการสิ่งใด
มีเพศภัยใดๆขอให้อานุภาพ
มีเพศภัยใด
พระพุทธบาทนี้
พระพุทธบาทนี้
ปัดเป่าร้ายกลายเป็นดี
ปัดเป่าร้ายกลายเป็นดี
แคล้วคลาดปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทุกที่ทุกสถาน
ทุกที่ทุกสถาน
ที่เดินทางไปทำมาหากิน
ที่เดินทางไปทำมาหากิน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
วันทามิพุทธัง
วันทามิพุทธัง
ภวะปารตินัง
ภวะปารตินัง
ติโลกะเกตุง
ติโล
ปมา
ปมา
เทนะ
เทนะ
สัมปาเทถาติ
สัมปาเทถาติ
สา
ธุ
สา
ธุ
สา
ธุ
อนุโมทามิ
มิ
ที่อาจารย์เห็นนิมิต พระนาคปกองค์เนี้ยข้างในเป็นองค์เล็กซ้อนอยู่ข้างใน
เป็นทองคำ
ไม่รู้ครับแต่เป็นองค์เล็กย่อลงมาปุ๊บอยู่หน้าอก องค์เล็กครับน่าจะหน้าตักเท่านี้มั้ง อยู่ข้างในแล้วใครกล้าไปทุบอะฮะ <laughs> ที่นี่ขึ้นเป็นโบราณสถานแล้วนะ สาธุสาธุสาธุ ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
ณวันนี้
ณวันนี้
ที่ข้าพเจ้ ได้สวดมนต์ เป็นทักษิณาวัตร และทำสมาธิณสถานที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้ ให้แก่ตัวข้าพเจ้า เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวาอารักษ์ และผู้มีพระคุณทั้งหลาย และบุตรของข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า สามีภรรยาข้าพเจ้า และเจ้าที่เจ้าทาง ที่ข้าพเจ้าได้อยู่อาศัย และที่ทำกิน แม่ย่านางรถ และอุทิศให้แก่ พระภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ส่งต่อบุญนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญกุศลในครั้งนี้แล้ว ขอให้ขาดจากกัน ณ บัดนี้เป็นต้นไป ฝันวันที่
วันที่6
ฝันวันเอาใหม่
เช้าวันเสาร์รุ่งขึ้นประมาณตี 4:30
เช้าวันเสาร์วันที่6
ใช่
ครับ
แล้วหนูก็ฝันว่าหนูไป ฝันเห็นเห็ดฝันเห็นเห็ดเป็นแบบทุ่งนาเลยอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบว่าหนูก็ไปอยู่ตามกองอ่ะ คือไปนั่งตรงกลางเห็ดเลยอ่ะเราก็ในความฝันนะเห็ดอะไรบานขนาดนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วพอหนูก็นั่งนั่งเก็บเห็ดอ่ะตัดด้วยเก็บด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
พอเก็บปุ๊บแล้วทีนี้หนูก็บอกว่าทำไมเห็ดอ่ะมันขึ้นกับพื้นได้อะไรเงี้ยมันเป็นเห็ดนางฟ้านางฟ้าแล้วก็ดอกใหญ่มากอะไรเงี้ยหนูว่าทำไมมันไม่มีจุกล่ะอะไรเงี้ย
เออ อืม
คือรากไม่มีอ่ะแต่เห็ดนี่แบบ เป็นพืชเลยอ่ะคือไม่มีเว้นระยะที่ว่าจะมีช่องโหว่อ่ะ
ครับ
พืชไปหมดเลยเป็นแล้วก็ดอกบานใหญ่มากแล้วมันเห็ดนางฟ้าแต่ว่าเป็นสีขาวหมดเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็ทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วเขาบอกว่าหนูเนี่ยจะได้เป็นไปที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยคือว่าทางที่ว่าหนูอะยังไม่เคยได้มาอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปเจอคนแบบไม่เคยรู้จักเลยอะไรเงี้ยในความฝันนะ
อืม
นั่นแหละหนูก็ดุ้งตื่นแล้วหนูก็ใส่บาตรตอนเช้า
เอ๊ะเรารู้จักกันมาก่อนป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยรู้จักโอเคแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาตรงนี้หรือเปล่าตอนนั้นยังไม่ได้รู้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนมากแฟนเขาดูหนูไม่ได้ดู
อืมอืม
หนูก็เลยแฟนเขาชวนมาตั้งแต่ปีที่แล้วบอกว่าให้หนูมาคนเดียวอะไรเงี้ยหนูบอกว่าถ้าไปคนเดียวไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยเออ
อ้าว ให้เรามาคนเดียว
<laughs> ไม่แฟนนะเขาให้
คนชวนนะไม่มา
ใช่แฟนนะเขาให้หนูมาคนเดียวตั้งแต่ปีที่แล้วแต่หนูก็แบบ
เออ
ลืมเราก็ทำแต่งานอะไรเงี้ยยุ่งอยู่กับงานอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้มาแต่ทีนี้มาวันนี้แฟนก็บอกว่าจองแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม เออ
ว่าจะไปเปิดซับเปิดดวงเปิดอะไรของเขานี่แหละเขาบอกว่าหนูว่าแบบเคยถูกรางวัลมาอะไรเงี้ยถูกรางวัลมาปุ๊บ
อืม
ก็คือได้ประมาณ ตอนที่จะบวชลูกอ่ะได้ประมาณ รางวัล
ใช่
ที่สาม
จริง
สี่ใบใบละ80,000
ครับ
แล้วทีนี้พอมาเมื่อเดือนที่แล้วกับต้นเดือนเนี้ยรางวัลที่สองอะพลาดตัวหลังไปตัวเดียวอ่ะข้างหน้าถูกหมดเลยสอง
อ๋อ
ทีนี้แฟนก็บอกว่ามันมาติดอะไรอะไรเงี้ยหนูก็เลยแฟนก็เลยชวนมา แฟนก็บอก
อ๋อโอเค
ความฝันหนูอย่างเงี้ยที่หนูแบบหนูต้องมาที่แบบที่หนูไม่เคยมาอะไรเงี้ย
ก็ คือสรุปแล้วมาบางอ้อเมื่อตะกี้ที่เล่าให้ฟัง
ใช่
ก็ที่นี่ก็ไม่เคยมาเลยทุกที่เลยใช่ไหม
ใช่ไม่เคยมาที่อาจารย์พามาวันเนี้ยไม่เคยมาสักที่เลย ส่วนมากก็จะไปแต่คำชะโนดแล้วก็ไปแบบไหว้พระโสธรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ส่วนมากที่เนี่ยที่อาจารย์พามาวันเนี้ยไม่เคยจะมาเลยค่ะ
ครับ โอเค
โชคดีมากได้มา
แล้ว
คือกำลังสัมภาษณ์สดอยู่กับอาจารย์
เออ เสียงมันคงกล้องแหละไม่เป็นไรหรอก
<laughs> จ้าไม่เป็นไร
เดี๋ยวด้านโน้นเลยค่ะ
โอเค ก็ดีใจเนาะก็ดีใจว่ามีทริปเนี้ยมีคนมาใหม่เยอะก็ดีใจไม่ผิดหวังเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ผิดหวังได้มาแล้วก็แบบสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราก็เหมือนแบบเรามาไหว้พระเราไหว้แบบถูกวิธีอะไรเงี้ยบางทีเราใส่บาตรแต่เราพูดบางคำไม่ถูกวิธีอาจจะไม่สำเร็จตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
เออหนูก็เลยได้มากับแฟนแฟนชวนมาที่นี้
อาจารย์ลงหน้าทองให้นะ ทริปหน้ามาเนาะ
<laughs> มาค่ะมาสัญญา
โอเค ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปปิดก่อนนะทางนี้เลย